สวัสดี FC ครับ เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้ลุงนันก็
นี่อะไร
จะเอาปลาร้า
หนังปลาเลย
หนังปลาครับ แนวนี้ปลาร้าปลาจีนเนาะ หมักไว้ 9 เดือนแล้ว ทำไว้ 9 เดือน ก็เปิด ก็จะเอาไปขายให้กับทุกท่านนะฮะ ตามหมู่บ้าน เดี๋ยวลุงนันก็จะเอาไปขาย ตอนนี้แม่บ้านกำลังตักให้เนาะ โอ้โห น้ำปลาร้าสุดยอดเลย ปลาร้าเป็นชิ้นครับ เอาไปทอดกินได้ครับนะฮะ นั่นก็จะนำไปขายในหมู่บ้านนะ วันนี้ก็ถ่ายทำเกี่ยวกับปลาร้า ปลาร้าเนาะ FC นะ ขายกันก็ไม่แพง กิโลละ 50 บาท ปลาร้าปลาจีน ปลาร้านะฮะ FC ก็เข้ามารับชม และเข้ามาเป็นกำลังใจให้ วันนี้มีเมนูทำปลาร้าอย่างเดียวเลยนะ กับข้าววันนี้เนาะ ยังไม่ได้ทำเนาะ แม่บ้านก็ตักปลาร้าให้เนาะ อาจจะนั่งไม่สุภาพก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเนาะ เนี่ย นี่ทำปลาร้าขาย ลุงนันจะไปเร่ขาย บางครั้งก็ FC ก็บอก เอ๊ะ ลุงนันทำไมไม่ตอบคอมเมนต์ โอ้ ก็ต้องขอประทานอภัยครับ อาจจะช้าหน่อยเนาะ ตอบคอมเมนต์อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าลุงนันก็ยุ่ง เช้าขึ้นมาก็ยุ่งเกี่ยวกับนะฮะ เกี่ยวกับงานเนาะ เกี่ยวกับทุกอย่างเนาะ ไอ้กือมาหาอีกแล้ว หอมปลา
มาหาแกน่ะ
ไหนนะ ไหน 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 โอ้
วันนี้วันพระ
วันนี้วันพระเนาะ ไอ้กือมาหา แมวมาหา หมามาสู่ เขาว่าดีนะครับ FC เนาะ ดี แล้วก็คิดสิ่งดีๆ เนาะ ให้ FC ได้รับชม มาเปลี่ยนบรรยากาศมั่งเนาะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้ลุงนันจะเอาปลาร้าไปขายอีกเช่นเคย ถุงใหญ่ๆ ครับ ถุงละ 50 บาท 1 กิโล ปลาจีนครับ ปลาจีน หมักมา 9 เดือนแล้วครับ ปลาตัวใหญ่ ซื้อไปทอดกินกันได้เลยนะครับ ซื้อไปทอดกินกันได้เลยเนาะ โอ้ ใหญ่ๆ ขายกันไม่แพง นั่งขายไม่แพง ถือว่าปลาไปวิสะมา วิสะมาก็หมักมาได้ 9 เดือนเนาะ หอม หอมมากๆ เลยครับ หอมมากๆ เลยนะครับ FC โอ้ขายของจ้า
ลงยูทูบไปนะ
ลงหมด
อ๋อลงยูทูบเบอร์เลยนะ
เออขายของ
แน่นอน
ขายปลาร้าโลละ50 บาท อย่างแจ๋วเลยเนี่ยมีแต่เนื้อ ทอดกินได้50 บาท
ปลาร้าอะไร
สวัสดีครับ FC ครับ นี่ลุงนันพามาขายปลาร้า ก็ตามหมู่บ้านขายตามหมู่บ้านกิโลละ50 บาทครับอันนี้ขายปลาร้าอย่างเดียว ไม่ได้ขายทำเกี่ยวกับอาหารการกิน แต่ลุงนันก็มาถ่ายทำ ก็ขายของครับก็ขายของเนาะ ขอกราบประทานอภัยใน FC นะครับที่ลุงนันก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เพราะว่ายุ่งครับเกี่ยวกับก็มาขายของ มีกลับไปช่วงเย็นลุงนันก็ไปตอบคอมเมนต์บรรดา FC ก็ FC ได้รับชมเนาะคลิปนี้ก็มาถ่ายทำ ก็ขาย มีปลาร้ามีน้ำปลา ทำเอง ขายเองเนาะ ให้ FC ได้รับชมกัน อาจจะยาวถ่ายเป็นธรรมชาติครับถ่ายเป็นธรรมชาติให้ FC ได้รับชมกันเลย ยาวหน่อยอะไรหน่อยก็ รับชมเพราะว่าลุงนันขายของ ก็ขายของครับ ปลาร้าครับปลาร้า ปลาร้านะครับปลาร้า จะยาวไปสักหน่อยขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวจะ ให้ไอ้รวยมันเก็บมาขายซื้อเยอะไหม
ไม่ใช่หนูจะไปขายที่เราไปเก็บมาน่ะ
ง้อไปขายส่งบ้าน
พี่รวยเขาเอาไหม
ฮะ
พี่รวยอ่ะ
เห็นนะ เนี่ย ปลาร้ามีแต่เนื้อ
โอ้ยจะเอาตังค์ตรงไหนเอากูก็มีตังค์ไหนเนี่ยถ้ามีตังค์กูเอาแล้วเนี่ย
ทำเองเนี่ย
โลเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทเอง ทอดได้ตับได้อะไรได้เนื้อทางนั้น
ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาจีน
พี่สาวส่งตังมายังมาไม่ถึงนะที่น่ะก็ส่งมากับกล่องพัสดุรอตังกันอยู่เนี่ย
ส่งตังค์มายังมาไม่ถึงหรอก จะเอาอ่ะ จะเอาก็ลูกสาวยังส่งตังค์มาบ่ถึง
ผมมาถึงเลย
เดี๋ยวหนูเอาไปให้ได้ไหมเนาะ
นี่เดี๋ยวมาเอาเองเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
สักวันนี้วันสองวันนี่เนี่ยภายในนี่เนี่ยเขาส่งมาแล้วอ่ะ
เอาไว้กี่โล2 โลเลย
100
100เอาไปเนี่ยปลาดีๆนะเนี่ย
ปลาจีนไง
อร่อยปลาจีน ไม่ใช่ปลาอีโศกปลาอีโศกก้างเยอะ อีโศกก้างฝอยเยอะ
มันทอดได้ใช่ไหมลุง
ทอดได้ดิมันเป็นเนี่ยเป็นตัวเลยเป็นแผ่นเลยทอดสับอะไรได้หมดเนี่ยอร่อยดีเนี่ย
ทำเอง
ทำเองแปลวทำน้ำปลาก็มี เนี่ย น้ำปลาขวดละ30เพิ่ง กองเมื่อวานเนี่ยต้มเมื่อวานเนี่ย
โอ้น้ำปลาดิบหรือมั้ง
น้ำปลานั่นเลยน้ำปลาเนี่ยหมักไว้อะเป็นปีอะ ต้ม
คล้ายๆน้ำปลาดิบเลยเนาะ
ต้มแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
อันนี้30 บาทน้ำปลาลองชิมดู จะแซ่บเปิดชิมดู นี่นะแตะดูเนี่ยแตะดูเอามือแตะชิมดู ต้มเองน้ำปลาต้มเอง เป็นไงอร่อยไหม เนี่ยขวดละ30เอาต้องขวดไหม
มันเป็นปลาร้าคารวะ
เอาไว้สักขวดเจ๊น้ำปลาเดี๋ยวหนูออกเองถ้าพี่กล้วยส่งมานะ30นะ
อร่อยไว้ขยำข้าวกิน
ค่อยมาเอาพร้อมกันนะ
130
ถ้าหนูไปตลาดบนเดี๋ยวหนูก็จะเอาไปให้เขาส่งมาเร็วนะ
ถ้ากูไปได้กูไปแล้วกูไปก็ว่า ว่าเขาเนาะไปไม่ได้
หนูก็ต้องดูแม่ไปไหนเขาไม่ได้หรอก
เป็นอย่าง
ก็มันเดินบอกค่อยไหวเลย
โอ้เดินไม่ไหว แก่แล้วอะไรเนาะ
แป้วไปได้บ่
ฮะ
แป้วไปได้บ่
ไม่ได้ก็นั่งทำให้ผมอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
เนี่ยทำเนี่ยนั่งทำปลาร้าขาย นั่งทำปลาร้าขาย ถ่ายวิดีโอให้ดู
อืม
เห็นไหม
ตาบอกเคยเห็นลุงหรอกสัตว์หรอก
โอ้เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ดูงี้เห็นแล้วน่ะ
ลง
เห็นดาวเห็น
ลง อยู่กันสองคนเอง
โอ้ยต้องเป็นเซ็ต
สี่คนแฟนหนูแล้วก็ลูกสาวอยู่หมอหนึ่ง
ไปทำงานกัน
หนูก็ลูกสาวคนเล็กเขาเด็กกลับมาเลี้ยงเขานะ มาดูเขา
ปลา
อร่อยนะมีแต่เนื้อ
เดี๋ยวนี้ลงทอดแม่ตอนเย็นน่ะ
น้ำไม่ค่อยมี ทอดเลย อร่อย
หั่นหอมหั่นพริกใส่เขาเอ้ยทอดพริกแห้งกันแต่
หมักไว้ตั้ง9 เดือน
60ไปไง
ฮะ
โลละ60ไปห้า
50
50 บาทผมเอา50 บาทผมไม่เอาแพงละ
100
130 บาทเนี่ยน้ำปลาขวดนึง
ไปค่อยมาเอานะ
ฮะ
ค่อยมาเอาเดี๋ยวจะยังเมียไอ้ลุง พอบอกว่าวันหลังค่อยมาเอาเด้อเขาส่งมาค่อยมาเอา
<laughs>
พอว่าท่านบ่าย3 โมงมาเอากูเค็ดกูเอาบ้านเหยียบบ้านกูเลย
แล้วผมเคยมา ผมนานๆ
กูรู้อยู่บ้านมึงไง กูให้นี่ไปก็ได้
ก็มาเป็นอาทิตย์นั่นแหละผมก็จะมา
โอ้ยเดี๋ยวตังค์ไม่ถึงอาทิตย์แล้ววันสองวันนี่แน่
ค่อยมาเอา
เพราะเงินเขาออกตั้งแต่วันที่ 27แล้วอะ
ที่บ่มีก็บ่มีเลยมึงว่า
จริงเนาะอะไรมันก็
ตังมีติดตัวอยู่20 บาท
อืม
20 บาทไปผูกเขาได้อย่างน้อยๆเป็นร้อย
ครับยังไม่มีนี่ก็ร้อยเนาะ
เออ คงจะมีบ่มีวันนี้อะ
ใช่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 
คนเราน้ำขึ้นยังลู่ลงนะโผยแป้วต้องทำไว้
อืม
ของอันนี้อ่ะคนล้มจะด่วนขามพ่อแม่กูเคยบอกอยู่ บ่มีก็บ่มีเลยสองแม่ลูกมันไปเอาตรงไหนเอา
ใช่
เงินเดือนก็ยังบ่ออก
อืม
อืม
กินเงินเดือนคนแก่
เออยังบ่ออกปะวันที่ 10 มันว่า
ลูกเขาก็ส่งให้ทุกเดือนน่ะสิ้นเดือนเขาก็ส่งให้
สิบ
พวกลูกเขาส่งมาก็ยังมาถึงดิ
ทำงานกรุงเทพกันหมดไง
อีกล้วยอยู่กรุงเทพ
หมาย
อีหมายก็อยู่กรุงเทพหมายดูมันอยู่ทางนี้
อืม
คนละแห่งกัน อีกล้วยทำอยู่ตรงนู้น
แขกก็อยู่ไม่โกง
ของโทรมาอยู่เรื่อยโทรมา เดี๋ยวถ้ามันเอามาไว้ก็บ่ต้องมาถามว่ากูให้ดาวไปให้ก็ได้
ครับครับ
รู้จักอยู่
ครับไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมก็
เออ
จะไปขายที่อื่นก่อนเนาะ
เออเออไปโชคดี
หนูก็ไปตลาดวนทุกวันเจอลุงทุกวัน
เอออืม
เออไปเถอะ ระวังทำหา